มาเรื่องแล้วครับ เสียงระเบิดตูมสนั่นที่ชายแดนเมื่อไม่กี่วันก่อน ไม่ใช่แค่ขาของคนคนหนึ่งที่เจ็บสาหัสครับพี่น้อง แต่มันคือเสียงความอดทนของปักกิ่งที่ขาดสะบั้นลงด้วยครับ เรื่องใหญ่ระดับโลกเกิดขึ้นแล้วครับ เมื่อพลเมืองจีนที่หนีตายจากนรกสแกมเมอร์ในกัมพูชา มาเหยียบกับระเบิดปริศนาที่ชายแดนไทย แต่งานนี้ความจริงมันปิดไม่มิด เพราะการผิดสัญญาที่เคยให้ไว้ โอ้โห รับเงินกู้จีนไปกู้ระเบิดเป็นพันล้าน แต่ดันเอามาวางระเบิดใส่คนจีนซะเอง แบบนี้เขาเรียกว่าตบหน้าลูกพี่กลางสี่แยกครับ งานนี้ฮุนเซนเตรียมโดนเช็คบิลย้อนหลังแบบทบต้นทบดอก จีนจะจัดการเด็กดื้อคนนี้ยังไง แล้วไทยเราได้แต้มต่ออะไรจากเรื่องนี้ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาแกะรอยแฟ้มลับให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม property live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องประเด็นร้อนแรง ที่กำลังจะเปลี่ยนเกมอำนาจในภูมิภาคเราครับ พี่น้องจำได้ลางๆไหมครับ ช่วงก่อนหน้านี้ทางกัมพูชาเขาภูมิใจนำเสนอมาก เรื่อง Mine Free สองพันยี่สิบห้า หรือกัมพูชาปลอดทุ่นระเบิดปี สองพันยี่สิบห้า ท่านฮุนเซนแกไปเดินสายขอเงินบริจาคทั่วโลก ทั้งจากอเมริกา ญี่ปุ่น และโดยเฉพาะพี่ใหญ่จีนที่เปย์หนักมาก ให้เงินเปล่า ให้เครื่องมือมาช่วยกู้ระเบิด ทูตจีนก็เพิ่งจะโพสต์ชื่นชมไปหยกๆว่ากัมพูชาทำได้ดีเป็นเด็กดี ภาพลักษณ์ดูสวยหรูมากครับ แต่แล้วความจริงที่โหดร้ายก็โผล่ขึ้นมาจากดิน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว มีเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ทหารไทยเราส่งโดรนบินไปดู ปรากฏว่าเจอผู้ชายคนหนึ่งนอนจมกองเลือด บาดเจ็บขาเสียหายจากการระเบิด และที่พีคที่สุดคือ เขาคือนายซือจินกุย ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ครับ พี่น้องครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่มันคือใบเสร็จที่ระบุว่า พื้นที่ที่กัมพูชาบอกว่าเคลียร์แล้ว จริงๆ แล้วมันยังมีเพชฌฆาตฝังอยู่ และคนที่โดนสังเวยไม่ใช่ชาวบ้านตาสีตาสา แต่เป็นพลเมืองของเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของกัมพูชาเอง งานนี้บอกเลยว่างานเข้าระดับชาติครับ ประเด็นที่ หนึ่ง การตบหน้าลูกพี่ใหญ่ เงินกู้หายไปไหน ทีนี้มาดูกันครับว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงจะทำให้ฮุนเซนเก้าอี้ร้อนจนแทบนั่งไม่ติด ประเด็นแรกที่จีนของขึ้นแน่นอนคือเรื่องเงินครับ จีนให้เงินกัมพูชาไปมหาศาล ล่าสุดเพิ่งให้เพิ่มอีก สี่จุดสี่ ล้านดอลลาร์ เพื่อโครงการกู้ระเบิดโดยเฉพาะ แต่ผลลัพธ์คืออะไรครับ ชายแดนยังเต็มไปด้วยระเบิด แล้วที่เลวร้ายกว่านั้นคือ ทหารไทยและทีมเก็บกู้ อี โอ ดี ยืนยันว่านอกจากระเบิดที่นายสื่อจินกุ้ยเหยียบเนี่ย ยังมีระเบิดรุ่นใหม่อย่างรุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง
ฟังให้ดีนะครับ พี เอ็ม เอ็น สอง คือระเบิดสังหารบุคคลสภาพใหม่กริบ ยางยังไม่เปื่อย พลาสติกยังไม่กรอบ แปลว่าอะไร แปลว่ามันเพิ่งถูกนำมาวางไม่นานนี้เอง ในสายตาจีน นี่คือการฉ้อโกงชัดๆ รับเงินอัวไป กู้ระเบิด แต่หรือดันเอางบกองทัพ ไปซื้อระเบิดใหม่มาวางเพิ่ม แถมวางดักคนของอัวอีก นี่มันพฤติกรรม มือถือสาก ปากถือศีล ที่มหาอำนาจเขาเกลียดที่สุดครับ จีนรู้สึกเหมือนโดนหักหลัง และโดนหลอกใช้ เรื่องเส้นทางการเงินยังไม่จบแค่นี้ครับ พี่น้องต้องเข้าใจว่า จีนเขาจริงจังเรื่องคอร์รัปชันมาก การที่เงินกู้ระเบิดหายไป แล้วดันมีระเบิดใหม่โผล่มาแทน มันแปลได้อย่างเดียวครับ ว่ามีการอมเงินในระดับนายพล เงินหยวนที่ปักกิ่งส่งมาเพื่อสร้างสันติภาพ กลับเอาไปซื้ออาวุธมาทำร้ายคนจีนเอง นี่คือการทรยศที่น่าเกลียดที่สุด และจีนเขามีวิธีจัดการพวกข้าราชการกังฉินที่เด็ดขาดมาก ฮุนเซนเตรียมตัวตอบคำถามนี้ให้ดีๆครับ ประเด็นที่สองไทยคือพระเอกตัวจริง ที่ผ่านมากัมพูชาชอบเล่นบทเหยื่อครับ หาว่าไทยรังแก หาว่าไทยจัดฉากระเบิดใส่ร้าย แต่วันนี้ความจริงปรากฏต่อสายตาชาวโลกแล้วครับ เพราะคนที่เข้าไปช่วยชีวิตนายสื่อจินกุ้ย คือทหารไทยครับ กองกำลังบูรพาของเราเสี่ยงตายเข้าไปในดงระเบิดปฐมพยาบาล และพาส่งโรงพยาบาลโคกสูงอย่างรวดเร็ว สถานทูตจีนในไทยถึงกับออกแถลงการขอบคุณไทยทันที ภาพมันตัดกันชัดเจนครับ ฝั่งหนึ่งกัมพูชาคือคนวางกับดักฆ่าคน อีกฝั่งไทยคือคนช่วยชีวิต งานนี้จีนไม่ต้องเดาเลยครับ ว่าใครคือเพื่อนแท้ และใครคือภาระที่คอยแต่จะสร้างปัญหา ในขณะที่กัมพูชากำลังแก้ตัวพันละวัน หันมาดูกองทัพไทยครับ เรากำลังทำซอฟต์พาวเวอร์ผ่านเครื่องแบบทหารครับ ภาพทหารไทยแบกคนเจ็บต่างชาติ ภาพหมอทหารปฐมพยาบาล มันถูกแชร์ไปทั่วโลกครับ มันสร้างภาพลักษณ์ว่ากองทัพไทยคือที่พึ่ง คือกองทัพที่มีมนุษยธรรม และมาตรฐานสากล เราชนะใจชาวโลก โดยไม่ต้องยิงกระสุนสักนัดเดียว นี่แหละครับ คือชัยชนะที่เหนือกว่าการรบด้วยอาวุธ ประเด็นที่ สาม กล่องความลับที่ถูกเปิด หนีสแกมเมอร์มาเจอระเบิด ทำไมนายสื่อจินกุ้ยถึงมาเดินอยู่ตรงนั้น ข้อมูลลึกๆบอกว่า เขาหนีมาจากนรกสแกมเมอร์ฝั่งปอยเปตครับ นี่คืออีกปมที่จีนกำลังเดือดครับ จีนพยายามปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปราบจีนเทา แต่กัมพูชากลับทำตัวเป็นรังโจรให้คนพวกนี้เช่าที่ทำกิน พอจีนกดดันหนักๆเข้า พวกสแกมเมอร์ก็แค่ย้ายตึก แต่พอเหยื่อคือคนจีนจะหนีกลับบ้าน กัมพูชากลับวางระเบิดดักทางหนีเอาไว้ นี่คือการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมที่สุดครับ จีนมองว่าฮุนเซนไม่สามารถดูแลความปลอดภัยให้พลเมืองจีนได้ แถมยังเป็นคนทำร้ายทางอ้อมเสียเอง การเช็คบิลครั้งนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องการทูต แต่จะลามไปถึงเส้นทางเงินของตระกูลฮุนแน่นอนครับ การวางระเบิดดักทางหนีของเหยื่อค้ามนุษย์ มันคือความอำมหิตที่โลกยุคใหม่รับไม่ได้ครับ ปกติระเบิดมีไว้กันข้าศึกเข้า แต่นี่วางไว้กันเหยื่อออกครับ มันทำหน้าที่เหมือนรั้วไฟฟ้าในคุก ที่คอยขังคนให้แก๊งจีนเทาใช้งาน สิ่งนี้มันฟ้องว่า รัฐบาลกัมพูชา หรือเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ รู้เห็นเป็นใจกับแก๊งสแกมเมอร์แน่นอนครับ ไม่งั้นระเบิดพวกนี้จะไปวางดักถูกจุดเป๊ะๆได้ยังไง นี่คือหลักฐานการสมรู้ร่วมคิดระดับรัฐ ประเด็นที่ สี่ การเช็คบิลของมังกร หลายคนสงสัยว่าแล้วจีนจะทำยังไง จีนเขาไม่โวยวายเสียงดังเหมือนตะวันตกครับ แต่เขาจะบีบให้หายใจไม่ออก หนึ่ง. ตัดท่อน้ำเลี้ยง เงินช่วยเหลือโครงการต่างๆ อาจจะเริ่มล่าช้า หรือมีการตรวจสอบบัญชีแบบละเอียดยิบ ซึ่งเรารู้กันดีว่าระบบราชการกัมพูชามันโปร่งใสขนาดไหน เจอตรวจสอบทีเดียวมีหวังวงแตกครับ สอง. ส่งตำรวจจีนบุก มีแนวโน้มสูงที่จีนจะส่งเจ้าหน้าที่ความมั่นคงเข้ามาปฏิบัติการเองในกัมพูชามากขึ้น แบบที่เคยทำในเมียนมาเพื่อกวาดล้างสแกมเมอร์โดยไม่ไว้หน้าเจ้าถิ่น นี่คือการยึดอำนาจอธิปไตยทางอ้อมที่เจ็บแสบที่สุดครับ และผลกระทบที่รุนแรงที่สุดคือ นักท่องเที่ยวจีนครับ ข่าวนี้มันไม่ได้จบที่สระแก้ว มันกำลังถูกส่งต่อใน WeChat ไปทั่วประเทศจีน คนจีนเขาจะรู้สึกยังไงครับ ประเทศที่อ้างว่าเป็นเพื่อนรักเหล็กไหล แต่กลับปล่อยให้คนจีนโดนหลอกไปเป็นทาส และพอหนีออกมาก็โดนระเบิดขาขาด ใครจะกล้าไปเที่ยวครับ ธุรกิจท่องเที่ยวในเสียมเรียบในสีหนุวิลที่ตอนนี้ก็ร่อแร่เหมือนคนป่วย ไอ ซี ยู อยู่แล้ว เจอข่าวนี้ซ้ำเข้าไปเตรียมตัวถอดเครื่องช่วยหายใจได้เลยครับ สุดท้ายเหตุการณ์นี้จะกลายเป็นรอยร้าวใหญ่ในรัฐบาลฮุน การวางระเบิดแบบโบราณคร่ำครึเพื่อปกป้องธุรกิจสีเทา มันขัดแย้งกับภาพลักษณ์ประเทศพัฒนาที่ลูกชายพยายามขายฝัน เสถียรภาพทางการเมืองก็จะสั่นคลอน และอาจนำไปสู่การล้างบางกันเองในเร็วๆนี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความลับไม่มีในโลก และกรรมติดจรวดมีจริงครับ ฮุนเซนคิดว่าตัวเองฉลาด เล่นเกมเลี้ยงไข่เรื่องระเบิดไว้ต่อรองไทย แต่สุดท้ายระเบิดลูกนั้นมันระเบิดใส่หน้าตัวเอง และทำลายความสัมพันธ์กับลูกพี่ใหญ่จนพังยับเยิน การบาดเจ็บของนายสื่อจินกุ้ย จะเป็นหลักฐานมัดตัวที่ดิ้นไม่หลุดในเวทีโลกว่า กัมพูชาไม่ใช่เหยื่อสงคราม แต่เป็นผู้สร้างสงครามในยุคปัจจุบัน ส่วนไทยเราเราแค่ยืนบนความถูกต้องครับ ทำหน้าที่เพื่อนบ้านที่ดี ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แค่นี้ก็เห็นแล้วครับว่าใครคือของจริง และใครคือของปลอม สรุปสั้นๆ สี่ ข้อเน้นๆครับ หนึ่ง. จีนของขึ้น พลเมืองจีนขาขาดเพราะระเบิดกัมพูชาทำลายหน้าตาและความเชื่อมั่นของปักกิ่งอย่างแรง สอง. หลักฐานมัด พบระเบิดจำนวนมากทั้งรุ่นเก่าที่นายสื่อเหยียบ และรุ่นใหม่ พี เอ็ม เอ็น สอง สภาพใหม่เอี่ยม พิสูจน์ว่ามีการวางใหม่ ขัดแย้งกับเงินกู้ที่ขอไปกู้ระเบิด สาม. ไทยคือฮีโร่ ทหารไทยช่วยชีวิตคนจีน ได้ใจสถานทูตและรัฐบาลจีนไปเต็มๆ สี่. ฮุนเซนงานเข้า โดนจีนเพ่งเล็งเรื่องอมเงินกู้ เรื่องสแกมเมอร์ และอาจโดนมาตรการเช็คบิลเงียบๆเร็วๆนี้ นี่คือบทเรียนราคาแพงของคนไม่จริงใจครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ สามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ